สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคล พุทธศักราช 2565 เวลา 10:02 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคล พุทธศักราช 2565 โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฐมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลพระสงฆ์ถวายพรพระจบแล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์นอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ 20 รูปและทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกุฏภัณฑ์พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกุฏภัณฑ์พนักงานประโคมฆ้องชัยสังแตรบันดอกและดุริยางค์แล้วพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุมประธานพระครูพราหมณ์เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร โหนหลวงผูกผ้าสีชมพูแล้วทรงพระสุหร่ายเครื่องราชกุฏภัณฑ์ และพระราชลัญจกรพระคุตผ้าทองคำประจำรัชกาลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทั้งนี้เมื่อเวลา 12 นาฬิกาทหารบกทหารเรือและทหารอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัด ทั้งนี้กองทัพบกโดยกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติณบริเวณท้องสนามหลวงกองทัพเรือ โดยกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือกรุงเทพทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือและกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติณลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช และในวันนี้เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงปกครองชาติบ้านเมืองและประชาชนให้มีความเจริญรุ่งเรืองตราบจนปัจจุบันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยสำนักพระราชวังมีการจัดระเบียบการเข้าออกและเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามพระปฐมบรมราชโองการที่ได้พระราชทานอารักขาแก่ประชาชนชาวไทย
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
พระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชปณิธานอันมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันสะท้อนถึงหลักการทรงงานเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยความเดือดร้อนของพสกนิกรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 15 โครงการครอบคลุม 11 จังหวัดทั่วประเทศประชาชนได้รับประโยชน์กว่า 140,000 คน ทั้งนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงเปิดโครงการต้นแบบที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีพื้นที่ที่เคยถูกขนานนามว่าอีสานภาคกลางกลับได้รับการพลิกฟื้นชุ่มชื่นด้วยพระบารมีมีน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปี ในด้านการแพทย์และการสาธารณสุขไทยทรงมีความห่วงใยประสบนิกรทุกหมู่เหล่าให้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพและเท่าเทียมได้พระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน100 ล้านบาทสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราชที่ได้พระราชทานนามอันมีความหมายว่าปวงประสบนิกรต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชทรัพย์อีก700 ล้านบาทเพื่อจะซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงสำหรับใช้ในการรักษาพยาบาลที่อาคารดังกล่าวอาทิเครื่องฉายรังสีเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนโดยทรงมุ่งหวังให้อาคารแห่งนี้รองรับการให้บริการทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพการให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในของโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งผู้ป่วยทุกสิทธิ์สามารถเข้ารับบริการได้ทำให้มั่นใจได้ว่าได้รับการรักษาอย่างตรงจุดนับเป็นความโชคดีของประสบนิกรชาวไทย ท่ามกลางวิกฤตของชาวไทยและทั่วโลกที่เผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและสุขภาพของประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญโดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ด้วยทรงตระหนักว่าหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีอยู่อาจไม่เพียงพอ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์รวมถึงรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษและรถต่อพ่วงชีวนิรภัยพระราชทานให้กับกระทรวงสาธารณสุขใช้รับมือกับสถานการณ์เพื่อให้ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงการตรวจและการรักษาอย่างทันท่วงที โดยพระราชทานเงินใช้ในการดำเนินการมากกว่า 1,051 ล้านบาท อย่างความซาบซึ้งแก่ประชาชนชาวไทยในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ไม่ทรงทอดทิ้งราษฎรยามทุกข์ยากและความทุกข์ยากต่างๆนี้ล้วนอยู่ในสายพระเนตรเสมอมา
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ